เดี๋ยวตัดเอาอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับตลาดพระเครื่อง ปากช่องโคราชนะฮะประตูสู่อีสานนะครับผมมีนัดทุกวันพุธนะครับพี่น้องนะฮะคลิปที่แล้วนะก็มีช็อตเด็ดนะครับผม นะช็อกเลยนะเดินมาเจอป๋าท่านหนึ่งนะฮะกำลังเขี่ยกองอยู่บอกเขี่ยกอง30 บาทขายไป800,000นะครับเขี่ยกอง30 บาทขายไป800,000นะฮะ นี่ฮะบรรยากาศพระเครื่อง บ้านๆนะครับ นะ อย่าลืมนะครับมีนัดทุกวันพุธนะครับอาจจะพี่น้องเรานะฮะอาจจะมาเคลียร์กอง30 บาทขายกัน800,000นะฮะแต่ก็เคยมีข่าวนะว่า แบบเคลียร์กองได้ฟุกสมเด็จกันนะฮะ ขายสมเด็จกันหลักล้านเหมือนกันที่นี่นะครับนะฮะ เนี่ย บรรยากาศแบบเนี่ยพระกองนะฮะ ขออนุญาตถ่ายโปรโมทหน่อยนะครับน้องชายนะฮะพี่น้องนี่อย่าลืมนะ พระกองนี่โอ้โหนะเคลียร์กอง เขาเรียกว่า ไม่ใช่ประคองชีพแล้ว <laughs> เขี่ยกองหวังเกิดกันเลยนะเมื่อกี้เจอบอกเขี่ยกอง30 บาทขายหลวงพ่อกันได้800,000นะครับป๋าเมื่อกี้นี้ นะฮะ ป๋าเคยได้ฟุกมั้งไหม ป๋าครับเคยได้ฟุกมั้งไหม
ยังครับยัง
ยังใช่ไหม <laughs> นะฮะ ก็
ยังไม่มีช็อตมหัศจรรย์
ยังมีช็อตมหัศจรรย์ <laughs> ก็ขอให้ได้นะป๋านะ เราถือว่าเป็น FC นะป๋าเป็น FC นะฮะดูช่องผมประจำนะครับผม นะฮะ นะ ทุกวันพุธนะครับผม นี่นะพระกองนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออะไรเนี่ย อ๋อเป็นเนื้อปูนนะ เนื้อปูนนะครับ นะ บรรยากาศแบบบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับผม ฮะ อาจารย์ครับขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับผม นะ โอ้นี่พระบูชาสวยเลยนะฮะเป็นที่ไหนครับเนี่ยอาจารย์ครับ อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
1,500
1,500นะครับผมโอ้นะ เก่ามากเลยนะครับผม นะฮะ แล้วนี่เดี๋ยวถ้า FC ผมอยากได้นี่โทรมาอะไรอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์ให้เบอร์โทรได้ไหม
ครับ
อ๋อโอเคนะเดี๋ยวขออนุญาต ถ่ายหน่อยนะครับผมพอดี FC ผม 40,000 กว่าคนนะฮะถ่ายให้นี่รับรองว่าได้ขายแน่นอนนะครับ นะฮะ อาจารย์ถนัดเล่นสายไหนครับเนี่ย
ก็
ทั่วไป
ครับ
<laughs> นะครับผม <laughs> ในชีวิตนี่มีช็อตมหัศจรรย์แบบซื้อถูกขายทั่วมั้งอาจารย์
ไม่
ยังเลยนะฮะ <laughs> โอเคโอเคนะฮะนี่ FC ก็ดูกันนะครับผม หลากหลายเลยนะครับผมนี่ฮะ แต่ยังไงก็ทักทายเข้ามานะครับ เดี๋ยวก็ให้เบอร์โทรไปนะครับให้เบอร์โทรไปนะครับผม เดี๋ยว FC ก็โทร มาถามมาคุยกับอาจารย์ได้เลยนะครับ สนใจองค์ไหนยังไงนะครับผม โอ้นะอันนี้หลวงพ่อพรหมเลี่ยมทองนี่เปิดเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
นี้13,000
โอ้เปิดไว้ 13,000นะครับผมนะ หลวงพ่อเงิน โอ้เก่าเลยนะเก่ามากเลยเลี่ยมเงินอันนี้เท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
อันนี้4,500
4,500นะครับผม ก็จะถ่ายแบบ คร่าวๆไปนะ FC นะครับนี่นะเดี๋ยวบางองค์ก็อาจจะไม่ได้ถามราคานะ FC ก็เดี๋ยวทักมาถามกันเองแล้วกันนะ พระอาจารย์เขาเรียกว่าหลากหลายเลยนะครับหลากหลายเลยนะครับ อาจารย์ครับช่องทางการติดต่อถ้า FC ผมจะโทรมาคืออยากจะได้พระอาจารย์เนี่ย
ครับ
ครับผม
0813009036 ชื่อนิกครับ
เอาขอชัดๆ081
300
300
9036
9036นะฮะชื่ออาจารย์นิก
ครับ
นะ Facebook มีไหมติดต่อได้ไหม
เฟซบุ๊กมันชื่อภาษาอังกฤษชื่อบัณฑิตนะ
อ๋อ Facebook นะยังไงก็โทรมาตามเบอร์นี้แล้วกันนะครับ FC นะฮะ
ครับ
นะครับผมก็ผมถ่ายให้นี่รวยมาหลายคนแล้วนะฮะโอเคขอบคุณอาจารย์นิกมากครับผมขอบคุณครับ
ครับ
นะฮะก็ได้คุยกันไปสัพเพเหระนะฮะ ก็ เราก็ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตแต่ละท่านนะครับผม <laughs> เบลเป็นไง
นี่พี่เดี๋ยวผมจะบอก
ขายดีไหม
เต็นท์
โปรโมทอันเนี้ย
รถปากช่องรับซื้อ
ได้เลย
เฉพาะเขาใหญ่แบบนี้นะรุ่นแรกนะครับ
เจ้าพ่อเขาใหญ่
อันนี้รุ่นแรกอ่ะรูปหล่อรุ่นแรก
รุ่นแรกออกปีไหนครับเบล
อันนี้ปีนี้จำไม่ได้แต่เป็นรุ่นแรกจะ ลักษณะทรงอย่างนี้เลยสูง อันนี้สวยๆรับซื้อองค์ละ5,000
โอ้เจ้าพ่อเขาใหญ่รูปหล่อโบราณนะครับผม
อันนี้เป็นรุ่นแรกเดี๋ยวไปดูรุ่นสอง
รุ่นแรกนะ น้องเบลนะเบลบ้านดอนเราเนี่ยรับซื้อ 5,000 บาทนะ
รับซื้อ 5,000สวยๆ
เอาไปขายเท่าไหร่แสนกว่า
<laughs> <laughs> ราคายังไม่บอก นี่อย่างนี้รับซื้อ 5,000นะครับ
นะ รับซื้อ 5,000 นะ
แต่จะมีรุ่นสองรุ่นสองจะรับซื้ออีกราคาหนึ่ง
มีไหมมีให้ดูไหมมีให้ดูอันนี้เราเป็นการโปรโมทนะฮะพระหลวงพ่อเขาใหญ่
เดี๋ยวไปดูรุ่นสอง เดี๋ยวพามาดูรุ่นสองรุ่นสองอันนี้
อันนี้รุ่นไหนเนาะเบล
อันนี้รุ่นแรกเลยพี่อันนี้ติด
อันนี้ก็รุ่นแรกเหรอ
ใช่ จะเป็นยืนคล้ายๆผิวจอก
อ๋อ อันนี้เหมือนนวะอันนี้เขาพิมพ์เดียวกันไหมเนี่ย
คือ นะผิวจะออกแดงอะเนาะพี่
อ๋อเหมือนนวะเลยอันนี้เหมือนเขาเหมือนนวะนี่ไง FC นะขอโปรโมทเลยเนี่ยคือเป็นพระที่เรียกว่าพุทธคุณนี่โดดเด่นด้านไหนหลวงเจ้าพ่อเขาใหญ่เนี่ย
รอบด้านเลย 108
รอบด้านเรียกว่าครอบจักรวาลนะเขาออกที่ไหนอะเบล
ครอบจักรวาลเลยพี่ อันนี้ออกที่ปากช่องครับ
ออกที่ปากช่องเลยนะ
ใช่ใช่อันนี้ออกที่ปากช่อง
ไม่ได้ออกวัดหรือออกอะไรยังไงเป็น
วัด เขาเรียกวัดอะไรเนาะวัด ทางหลังวัดป่าเขาใหญ่ชื่อวัดอะไรผมก็จำ
แต่ถ้าคนที่เขาไม่มีขายแต่เขาอยากจะบูชาเราเบลติดต่อเบลได้ไหม
ติดต่อได้ครับติดต่อได้
ติดต่อน้องเบลได้เลยนะครับผมนะฮะ
ครับ เดี๋ยวผมพามาดูรุ่นสองพี่
รุ่นสองรุ่นสองรุ่นสอง
รุ่นนี้
รุ่นสองขออนุญาตนะครับป่าครับ
แบบนี้รุ่นสอง
รุ่นสองเจ้าพ่อเขาใหญ่
อันนี้ สวยๆรับซื้อประมาณ2,000
สวยๆรับซื้อประมาณ 2,000 เพื่อจะเอาไปขาย 15,000 ใช่ไหม
<laughs>
หยอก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 นะน้องน้องน่ารักนะเบลเนี่ยผมก็เป็นน้องรักของผมเลยนะ
ครับ อันนี้เป็นรูปหล่อรุ่นสองอันนี้เหรียญรุ่นแรก
เรียนรุ่นแรก ปีไหนครับเบล
ที่ไหนพี่ จำ
โอ้ น้องเบลเรา
<laughs> นี่
สายตรงจำปีไม่ได้
แต่อันนี้ซื้อหลักร้อย
อันนี้ซื้อหลักร้อย รุ่นแรก
ใช่
ซื้อสักหมื่นไม่ได้เหรอ
ขอเน้นรูปหล่อก่อนเน้นรูปหล่อ
อันนี้รูปหล่อก่อนนะ
ครับ
โอเคอันนี้รุ่นสองเนี่ยรับซื้อ
ใช่
2,000 นะ
ใช่สวยๆนะรับซื้อสอง
เดี๋ยวติดต่อเบ ลได้เลยเบลบันดอนได้เลย
รับซื้อจริง
รับซื้อจริงนะซื้อจริงหรือถ้าใครอยากจะได้ไว้บูชาก็ขายเหมือนกัน
ขายครับ
นะเดี๋ยวติดต่อเบลมานะ
ครับ
โอเคนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาตถ่ายแผงป่าหน่อยนะครับป่าครับ
ได้ครับผม
นะ ป่าครับขออนุญาตสวัสดีเป็นทางการสวัสดีครับป่าครับ ป่าพอจะบอกชื่อฉายาในวงการได้ไหมครับ
อ๋อไม่ต้องหรอกครับ
ไม่ได้นะครับโอเคป่าเล่นพามากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้หลายปีแล้ว
ประมาณ
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีป่าในชีวิตนี่มีช็อตมหัศจรรย์อะไรไหม
ไม่จำไม่ได้เยอะ
ซื้อถูกขายท่วมอะไรเงี้ย
มันมีครับจำเยอะเลย
แบบที่จำในใจได้เลยไม่มีเลย แบบซื้อหลักร้อยขายหลักล้านมีไหม
ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้น
โอเคนะฮะ
ครับ
นี่อันนี้ของป่าแล้วครับเนี่ย
ครับผม
อันนี้ป่าเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ยพระมหาชนกเนี่ย
อันนี้เปิดไว้12,000ครับ
12,000นะฮะ อ๋อนะฮะ อันนี้ก็เป็นเหรียญใช่ไหมป่า
ครับเหรียญอยู่ในตู้ครับ
อ๋อนะฮะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวไงเดี๋ยวขอเบอร์โทรป่าได้ไหมเผื่อ FC ผมโทรมา
ได้ได้
นะครับผมนี่นะครับพระป่านะครับผม นี่ FC สนใจไหนนะผมก็ตั้งกล้องนิ่งๆนะให้ดูกันอย่างนี้นะครับผมให้ดูกันอย่างนี้เลยนะครับให้ดูกันอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ นะ นี่ นะ โอเคป๋าเดี๋ยวขออนุญาตขอเบอร์โทรครับป๋าครับ
086
086
113
113
6645
6645
ครับ
เดี๋ยวมีคนโทรมาแน่นอนป๋ารอรับโทรศัพท์ได้เลยนะ
ได้ ได้
แต่หลังจากผมลงคลิปไปแล้วนะอีกประมาณสัก 4-5 วันผมจะลงคลิปนะครับ
ได้ได้ได้
โอเคขอบคุณป๋ามากครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ นะก็นั่นแหละฮะ FC ผมว่าพยายามคลิปนี้ก็ได้สัก15 นาทีนะฮะ บรรยากาศนะมนต์เสน่ห์เลย โอ้โห นะ นะครับผม กะนะครับผม
900
อาจารย์ครับพระบูชาเปิดเท่าไหร่ครับองค์นี้
นี่2,000ครับ
พระหลวงพ่ออะไรครับเนี่ย
พระคงวังสับปะรดหรือไม่ใช่
หลวงพ่อคง
ตะขอ
หลวงพ่อคงวัดตะเคอนะครับผมขออนุญาตถ่ายหน่อยนะอาจารย์นะ
ได้ครับ
แล้วถ้าเกิด FC ผมจะโทรมาซื้อเนี่ยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
โอเคนะฮะ นี่พระบูชานะครับผมนี่ก็เป็นพระเหมาบ้านนะฮะนี่พระบูชาหลวงพ่อดำนะครับเนี่ย สี่นะฮะ เนี่ย พระเหมาพระกองพระบ้านนะครับ เนี่ยนะฮะขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับผม นะ FC เนี่ยผมตั้งกล้องนึง FC ดูเอานะ FC ดูเอานะครับผมสนใจองค์ไหนเดี๋ยวทักพี่เข้ามาเลยนะ นี่ผมลงคลิปนะครับผมแล้วก็อีก 2-3 วันน่าจะได้ลงนะฮะคลิปนี้นะครับผม นะ สนใจองค์ไหนนะครับผมก็จะถ่ายแบบ รวมๆนะ FC นะครับผม นี่ บรรยากาศของตลาดพระเครื่องเต็นท์รถปากช่องนะฮะ เดี๋ยวถาม เบอร์โทร เขาก่อนนะครับผมเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ครับผมเผื่อ FC ผมอยากจะ โทรมาอยากจะ เช่าบูชา นะฮะได้ไหม <laughs> มีไหมฮะมีเบอร์โทรไหม ป๋าครับ ป๋าครับขอเบอร์โทรหน่อยครับ เบอร์โทร
092
092
252
252
5832
5832นะฮะเบอร์นั้นเลย add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยไหม
ครับได้เบอร์นี้ครับ
โอเคนะฮะ FC ก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมนั่นมานะครับผมนี่นะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ FC นะฮะวันนี้นะครับก็เป็นคลิปที่2นะครับนะฮะคลิปที่2นะครับ อย่าลืมนะครับ ตลาดพระเครื่องเต็นท์รถปากช่องนะครับ มีนัดทุกวันพุธนะฮะเพื่อนเพื่อนพ้องน้องพี่นะฮะอย่าลืมมากันนะครับผมนะฮะแล้วพบกันนะครับ ทุกวันพุธนะครับผม สวัสดีครับ